เป็นกรรมการหนึ่งให้
หมูหมู ต้องไปก็ได้
โอ้ยเรียกเสียพอแล้วบาดนี้
เอา
1-3
แล้วกินน้ำกัน
1-3
โอ้ย
ปี
ไปเลย
ไป
ไปหอดอันนั้น แยกมันยิกมันสิเนี่ยพวกเนี่ยมัน
ออก
ยังวันหลวง
ดูเลยดิเอาไปถึง
2-5
ออกลงแล้ววะ
เนี่ย เพราะมันเลี่ยงไว้โอ้ยจะทัวกลางไฟอย่างนี้เด้อ
ลงลงลง
เอาครับอะไรกันเหงาเหงาเลย
กลม
ลูกเสือออก
เมื่อยเติบ
ออกอันตีแล้ว
ของแก่บาด มีทางไงล่ะ มีทางไงเดี๋ยวแต่ว่ามึง เขาไปยี่ ยึดหนีสักวันลูกยึดหนีสักวัน ถ้าเป็นรับค่าหันนั่น ก็เจียวค่าละงานหันเดียว
เต็มเลย
3
ว่าตัว
มาไหม ดูไม่ได้เลย มาหาตัวหลด
8-3 ได้เพียง มือเสือเขียวมือเสือเขียว
โอ้ยต้องตัวร้ายแล้ว
อะไรไปหา
สาม
9-3
ดึงราคาให้มันทอด2-1
ยอมหลายยอมหลาย
ดึงราคามันถึง2-1
2 5 2ให้ร่อง2 ขวด
เอาแล้ว กินกันให้เห็นเลย
4-9
ไม่ใช่เสียไปหันโอ้ยเห็นว่า
เ
โอ้ได้กันบ่มีน้ำครับ
0-4
ได้ กินน้ำข้อแก่แล้ว
เอาแผล เอาแผลไปเตะกัน
ซ่ากันไปกับบ่
อะไรคือเตะกัน
ซ่ากันไปกับบ่ เดี๋ยวผมไปหันประมาณ500
แล้วมันคือยอมสิ
1-4
โอ้ยกันเหมือนเลย
มันเป็นที่เดียวจากที่ว่าใช่
บ่ใส่บ่ได้เพราะว่าเขา ขึ้นจังไหนล่ะ
ใส่เลย มันจะเป็นอยู่เลย
ชมเก่า
เอา
ต้องแห่เลยอยู่แล้ว
2-4
บ่ถือบ่ได้เพราะว่า
ต่างประเทศได้ที่สนิท
ผมมาทายอยู่
ใส่ลงมา
โงนะเขา
ออกวะลงไปฟ้าเพิ่ม 3-4แมน
ทิ้งต่อ ทิ้งกลุ่มไว้
3-4
โอ้ห้าคือว่าบ่เกินว่า50เอาขึ้นมาเนอะจะเอาอะไร ว่าบ่เกินว่า50
บาทดังบอกบาทดังบอกก็เห็นความคืนหนึ่งเนาะ
มึงมาลอยนึง เดี๋ยวหมอมึงมาลอยนึง
มามือนี่ก็เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ็ดย่างแห้งเฮ็ดซ้ำนี่ก็ได้กินละ
ครับผม ซื้อไหมซื้อไหม
ขาดเลย
เดี๋ยวซื้อไปเลย
เปลี่ยนอยู่เปลี่ยนอยู่
ไปจ้ะ
เอาอยู่ไปอยู่
3-1
มาคอย เดี๋ยวโอ้ยยังอยู่กันนะจะไปท่านนี่
มีส่งสองขาสองคนก็ไปลงมือส่ง ลงทุกสองคน เอาไอ้นั่นเอาแห้ง
มันเป็นไปได้
รอเขารอเขาแล้วไปไป
ใส่งอนกัน
เดี๋ยวจะบังเขา เอาก็ว่าเบียร์ก็บอกให้ครับนี่ตัวใหญ่บังเขา
ขาขาดอาวุธอาวุธได้นี่สองคนนี้อาวุธได้เด่น นี่ก็ต้อง
เรื่องไงนะเราไม่พูด ถ้าไม่พูดเลย
กำลังเขาดับเขากำลังเนาะ
เขาบอกนะรถน้ำนั่นเนาะ
ใช่
เฮ้ย
ได้เริ่มหมด เยอะแล้วเนาะ ถ้ามีผู้กินเบียร์
เอา FC นี่ FC เดิมอยู่ FC เป็นผู้เดิมท่านเดี๋ยวเป็นผู้เดิม
ถ้าบอกแต่ว่า
เดี๋ยวน้าบอกนะผู้เดียว
อันบอกคือ
ว่าเกมต่อไปในก็เป็นหมูโลกเยอะสิดูขั้นเนาะ
ได้เออเขาได้ผู้แพ้ได้
ไอ้หมูขาหมูว่ะ หมูพี่ตายเนาะ นี่ก็ไปนะ
4-1
พอแล้วนี่นั่นคือสมแห่ง โอ้ตัว3-2 สิรอดมันตัว
2-4 มาจาก
เอาอย่างเดียว
2-4
ได้ไป ได้ปลาหมาดหน่อยที่ล่ะมันกำลังได้กำลังใจมึงว่าฮักปลาหมาดหน่อย
เมื่อไหร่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 
มือเสียเขียวครับมือเสียเขียว
ฮะ
เสียเขียว
ไป
เจ้าดูราคาอยู่
เลย
ไม่กล้าถึง สั่งแบกก็ได้
ว่าเขาจะหนี
3-5
ยังกับเรายังกับจะหนี
เอาดิ
เออ
เราเคี้ยวนะ
ยังเพิ่ม บ่ ข้าวหอม
ใส่ตีเนี่ยบ่เพีย
บอกให้ก็มาเจอที่จะไหนก็อย่างนี้
เอา
4-6
นอนไปนอนไป
ได้ก่อเก่ง
โทรศัพท์มีเงินอยู่จริง จริง โทรศัพท์มีเงินอยู่ ยังไง สอนยืมเนี่ย โอ้
5-6
เก้าโทรศัพท์มาอยู่ว่ากัด
5-6
ยาวแท้ ยอมประกาศ
ต้องมีดาดดอกดาดเนี่ย
โอ้ยเจ้ามันเนี่ยบ่ได้ไป อยู่เลยจ้ะ
ใส่ใส่ที่หัว
จะยืนเอาเลยแล้ว
ที่เราวิชาเราคือกันเนี่ย แกเราเสือก
โอ้ยไอ้นะก็ขนาดนะก็เศร้า บอกหามันเลยกว่า
ต้องวิชาเราคือกันเนี่ย
7-6 7
บ่แม่นหรอกไงตามตัว
ขาอ่อนขาอ่อนขาอ่อนอ่อนแตกเอง
เรียน แล้วทำไมวะ เอาต้อง
หก
ที่หาตัว
ไป สวยเข้าไปมา โอ้ย
ยอกโอ้เขา
กี่หายขาเอ้ย ขาเจ๊กินอะไรแห้ง
เพี้ยนมันเพี้ยน
ก็บ่ได้
เอาลงยางกันไปสองไป เหนียว 7-8
ควรจะหนาวะ เมื่อนั้นไม่พอจะนอน
หยอกกันเว้ยโอ้ย
ประการเดินไปกิน
9-7
กินหมดหรอ เออ
เอา เข้มแน่ก็ได้หรอก
ไอ้บักนั่งนะกิน
โอ้
โอ้
ย
ย
ยังน้อยหนึ่ง
ดีไป
ลงนี่เรา
8-9
ไก่โพด
ลงมาพอดีเห็นไฟพอดีเนี่ยมันเห็นตะกอเลยไง
ต่อทั้งกดต่อทั้งไฟเนี่ยปวดได้
สนามปราบเสี้ยนได้หนิเนาะ
ต่อทั้งกดต่อทั้งไฟ
โทษโทษ เจาะหัว
9 เท่า
ตีบ่ได้มัน
ตามเนี่ย
เฮ็ดจังได๋เว้ย
9 เท่า
แกย้อนแล้วนะว่าขนาดนั้นบ่ถูก
ก็ต่อ
กล้าจะบอกพี่ มึงยังที่มึงอยาก
หยับกดเลย
0-9
อ่ะทำนั้นแล้ว
ยินดีเลยมัน
ยอดบ่ได้เที่ยวอ่ะ
เกิดราคามันจังน้อย
0-0
จะดูราคาห้อง
เดี๋ยวมึงลง นี่เหรอ ไปเลย เดี๋ยวเลย
บ่ต้องจอเลย เอาแบบ โล่งเลย
1-0
ถือไฟ ถือไฟ
มาไปไป มันมีเสียงอยู่เต็มเด็กก็ไปว่าหัน
ครับผม
2-0
ไป หาแต้ม
ก็ดีเมาอยู่ร่วมเกี่ยมเนาะ
โอ้ย มาแล้วนะ
เสียงครูเว้ย โอ้เดี๋ยว
เอาสิเทิร์นดินเนาะ จะได้ไรจ้ะ ขาสิเทิร์นดิน
3-0
มันเป็นดูสิไปแห้งวะ
3-0 4-0
ตัวไหน
โอ้ยจอดแบบ
ผมหาตัว
โอ้ย มาแล้ว
ไหลคือ
ราคาเท่าไหร่แล้ว ยิงอยู่ที่เท่าไหร่ราคา
ราคาอยู่ที่
เสมอ
เราทางไหนต่อเลย
ข้างสองข้างสองตัว
อ้าวเอาลองหนึ่งขวด
สามรอง
ลอง
ราคาสามรอง
ก็ว่าเปิด
เอาเริ่มวิชา เอาลงที่จะมึงเดียวดีนะเราอ่ะ ต้องจะทำเดียวเลย
เราวิชาเรา
เปิดกันมาให้หารู้
ราคาเรื่องสองรอง
ลองหนึ่งขวดเลย
อ้าว
3-2กันรอด
อ้าว
เอาเลยต่อดิยันราคาพริกไปทั้งนั้นอยู่
สวย โอ้ย ตายที่อ่อนก่อน เอาเข้า
คือนั้นนั่นที่หลังมันเลย
โอ้ยเปิดออกกักแน่เนี่ย
แต่ว่าบ่เลยโทรหาเขาที่แรก ทักไปนะ เขาเป็น
จบได้
ผมไม่ได้ยินเสียงเศร้าได้ยินเสียงเศร้าแล้วหาหาหา
เอาว่าเอาโทรเราร่างว่ะ เอาว่าเขาล็อกเนี่ย
ออก
9-6 โอ้แก่เด่น
ได้ว่าทำไมอ๋อตอนมันขายของได้
ตัดใส่คมหนามเลย
ว่าสมวนหน้าเลย
แปลว่า
ไม่รู้เหมือนกันเลย
ตัดใส่คมหนามแปลว่าให้แบบไม่ได้ลุกเลย
แน่นอนดิโอ้แน่นอนดิเลย
โอ้สภาพตัดใส่คมหนามเพื่อนฟ้าแถวนี้
ว่าบอกว่าขู่ไว้ก่อนกันแล้ว
ไอ้ก็หูว่าเขามีความหูว่า
กักกักกัก
กักได้กัน
อยู่เลยเราสั่ง
อีจากแดนหลัง คือว่า ออนได้ศัตรูมีกำลังใจมีเนื้อใหม่
สูตรแล้ว
การเปิดหัวดีเว้ย
เรียบร้อย
การตายกัน
ใช้เบิร์ดแรก
ที่ยอดได้สองกินสองใจวันนี้
แก้ไปเปลี่ยนทางเปลี่ยนทางก่อนนี่ แก้เปลี่ยนทาง
ถูกมันอยากก็ตั้งต้นแบบ